เดี๋ยวมันจะกลางอะ ไอ้แย่
โอ้ โอ้แต่ปิ้ว รอดด้วย ปลาจริงนี่
มันทำไมไม่เชิญกูเหรอไอ้
ปิ้ว
นี่
หายอย่าเข้ามาด้วยไอ้ปักคำทีวีเป็ด
แม่งก็เส ยยามกับ
อย่าเข้ามานะไอ้ทีวีอ๋อ
เมื่อไหร่ ของกูเชิญกูเอา
กู ไปอะกูจะไปหาดูหมอลำ
ทุกครั้งเลยไม่ชวนกูไปครับ เออพวกมึงจะหวีอะไรเสียงดังกูจะนอน
กูจะไปดูหมอลำอย่าตั้งมา
มานี่ไงไอ้หัวลำโพงเบรกมึงอยู่ไหนฮะ หมอลำอยู่ไหน หมอลำอยู่ไหนหมอลำอยู่ไหนหมอลำอยู่ไหน
หมอลำอยู่ไหน
ไอ้เด็ก
หมอลำอยู่ไหนมึงจะเอาเหรอ
เหี้ยนี่ ใจเย็นมึงหยุดเหี้ย
มึงจะเอาหมอลำเหรอ
หมอรับได้แล้วไอ้สัตว์ มาไปแดกนมแม่ซะไอ้สัตว์ กูคิ้ว ออกมาเร็วไอ้พวกลูกกระจอกมันก็ไปตามจากกูใจมากเพื่อน กูไม่ได้ด้วย อ้าวมึงจะมาดูหมอลำโดยไม่ชวนกูอีกต่อไปอีกนานไหมอ้าว กูได้ข่าวว่ามึงจะตามได้หัวกับผมเองแค่ไม่มีขาดเลย
มายิงกูใช้รักไอ้สักอย่างบ้า
ไอ้สัตว์เลยเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่ เอายังไม่หยุดอีกเหรอมึงมานี่เลยไอ้หัวผม มึงจะอยู่ได้ยังไอ้สัตว์ ขอบใจมาก ระดมแม่งเลย นี่มาจัดการ อ้าวหายไปเลยโอ้อุตส่าห์จะชวนไปดูด้วยสักหน่อย มึงคือโจรที่มาบุกบ้านบอกครับใช่ไหม นี่หลวงผัวไม่ปีศาจใช่ไหมเนี่ยขอเก็บสักหน่อยนะ ยามกับมาวงโนไปใส่ไอ้สัส เดี๋ยวฉันจะจัดการด้วยโซ่โลมังเอง มาเลยไอ้พวกโถขี้งั้นเหรอ เสือทีมมา อ่ะเพื่อน โอ้ยโอ้โอ้เอ๊ะ ฉันบอกแล้วโซ่โลมังได้ผลดีนะเหรอเกิดขึ้น อย่าสนอย่าสนเสือสนใจจะไปลงนรกกับพี่ไหม
โอ้ชิบหายอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
บอกแล้วชีวิตของเมืองนี้
อ๋อ อย่างเงี้ย
โปรดสืบทอดซั่วโรมัน
ไม่ อีสวยที่ไหนอยากจะลงนรกกับพี่ไหม
เอาไม่
หน่วยทีวียุคเก่ามาช่วยแล้ว เจ๊ครับเอาเลยครับ
ข่าวเรื่องเกินเดี๋ยวก่อนเอาสิเอา
แดงเปิด แกสวยๆตัวไหนเห็นเองสวยๆได้น้อง
เดี๋ยวเขาว่ามันชอบเอาสุดๆนรกใช่ไหมงั้นกูจะเป็นคนของนรกเองมาเลย
สวยเอาสวยเอาสวยจะทำอะไรพี่
ไม่ต้องห่วงเจ๊ยังปลอดภัยค่ะ
เอาไงต่อ งั้นฉันเข้าไปกัน ถึงทางทับแล้ว ขโมย นี่ใช่ทางไปสู่หมอลำใช่ไหมนะ
ชิบหายแล้วไงต่อเนี่ยไอ้สัส
มึงหนีแล้วกูเหรอ
วิ่งแล้ว เจอพลังเกิดที่มา
เจ้าข้าไม่เอา
พวกมึงต้องอยู่นะ ต้องอยู่กับหมอลำเชียร์คน พวกมึงต้องตาย
หมอลำถูกขี้เหี้ยอะไรนะ ลำคาญ จอมอ่อนหักอ่อนหัก อ่อนหัก อ่อนหัก อ่อนหักเหี้ย
ไม่ยอม ไม่ยอม
คนไฟคนตกใจเหี้ยของมัน แค่นี้ก็จบไอ้สัตว์ที่เหี้ยกูอีกเหรอ สัตว์ ไอ้หมอไอ้เหี้ย อ๋อทุกคนมาดิ ช่วยยกโป้งให้ไอ้สัตว์ ไม่ต้องมาช่วยกูช่วยอีก ตอนนี้ โอ้ย ไปไกลไอ้สัตว์
นี่มันคำชมมึงมั้งหรือคำด่าพวกเราเนี่ยเอาเถอะมาชูนิ้วโป้งไปก่อนเนี่ย